やっぱり首絞めしようだ。フルガネ。
แคนโจเม่เด็กปีศาจปากเป็ดที่พลังด้อยกว่าเด็กคนอื่นมีนิสัยร่าเริงและชอบทำตัวโจ๊กๆอยู่เป็นประจำเวลาต่อสู้ก็มักจะกลัวและชอบวิ่งไปแอบอยู่ข้างหลังเจ้าของหนังสือของเขาอยู่เสมอแถมมนต์ที่อ่านได้ก็ยังมีแค่เจ็ดบทเท่านั้นแต่ทำไมหลายๆคนถึงได้บอกกันว่าเจ้าหนูน้อยขี้แงแคนโจเม่คนนี้คือปีศาจที่เก่งที่สุดในเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมก็เลยจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับมนต์ทั้งหมดที่มีอยู่แค่เพียงเจ็ดบทของแคนโจเม่ว่าจะมีอะไรกันบ้างและความสามารถของทั้งเจ็ดมนต์นี้จะเป็นอะไรจะสุดยอดแค่ไหนถึงขนาดที่สามารถทำให้แคนโจเม่อยู่รอดมาจนถึงเจ็ดคนสุดท้ายในศึกชิงตำแหน่งราชานี้ได้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับคำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีการ spoil เนื้อเรื่องและพลังในบางส่วนใครที่ไม่อยากโดน spoil ก็กด subscribe ช่อง มิสเตอร์ Rabbit กันเอาไว้แล้วค่อยมาเปิดดูคลิปนี้กันทีหลังได้เลยนะครับ มนต์บทที่หนึ่งโปลุก เป็นมนต์ที่พลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤตมานักต่อนักแล้วโปลุกเป็นมนต์แปลงร่างที่แคนโจเม่สามารถแปลงร่างตัวเองให้เป็นอะไรก็ได้ตามที่เขาปรารถนาไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เป็นรถถังหรือแม้กระทั่งแปลงเป็นอาวุธนิวเคลียร์ก็ยังทำได้ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมล่ะครับแต่การแปลงร่างของมนต์โปลุกนั้นมันดันแปลงได้แค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนี่นะสิและมันก็ไม่ได้มอบความแข็งแกร่งหรือความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มเติมให้กับสิ่งที่แปลงมาแต่อย่างใดแถมแคนโจเม่ยังไม่สามารถแปลงร่างให้เหมือนกับตัวจริงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกโดยมันจะมีความผิดปกติบางอย่างอยู่เสมอเช่นตอนแปลงเป็นคิโยมาโระก็มีจมูกยาวๆยื่นออกมาหรือแม้แต่ตอนที่แปลงเป็นฟีสเจ้าของหนังสือของเบอร์โกปีศาจที่แคนโจเม่เคยต่อสู้ด้วยนั้นมันก็จะมีส่วนหัวที่ยื่นยาวออกมาแบบผิดปกตินิดหน่อยเลยทำให้ดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมจริงเหรอวะแต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นนั่นก็คือทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถึงไม่มีใครที่สามารถดูออกได้เลยสักคนแล้วมันก็จะสามารถหลอกฝ่ายตรงข้ามได้นานพอที่จะเปิดช่องให้โจมตีได้เสมอแต่ก็มีบางครั้งบางคราวเหมือนกันนะครับที่ในอนิเมะเนี่ยเมื่อแคนโจเม่ใช้มนต์นี้เพื่อเปลี่ยนเป็นกลไกพวกรถยนต์หรือจรวดแล้วและเขาใช้งานความสามารถของมนต์ที่แปลงได้ตามปกติซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเจ้าหนูปากเป็ดแคนโจเม่ของเราเขาได้เคยแปลงร่างเป็นตัวอะไรกันมาแล้วบ้างแล้วจะแปลงได้เหมือนแค่ไหนเพื่อนๆก็ลองดูแล้วตัดสินกันเอาเองได้เลยนะครับ มาต่อกันที่มนต์บทที่สองกันเลย นั่นก็คือโคโปลุก เป็นมนต์บทที่สองของแคนโจเม่ที่ได้รับมาระหว่างการต่อสู้กับกัชด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าของเขาที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้น หนังสือก็เลยตอบรับความรู้สึกนั้นไว้ แล้วมนต์บทใหม่จึงได้ปรากฏ โคโปลุกเป็นมนต์โจมตีที่แคนโจเม่นั้นสามารถย่อขนาดตัวเองให้เล็กลงมาให้เหลือเพียงไม่กี่เซนได้ พูดง่ายๆก็คือเป็นมนต์ที่ทำให้ตัวเองอ่อนลงนั่นแหละครับแม้ว่ามันจะไร้ประโยชน์ แต่ถ้าเราอยากจะใช้มนต์บทนี้ให้มีประสิทธิภาพแล้วนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยใช้มันในการลอบโจมตีเพื่อแย่งเอาหนังสือมาโดยตรง หรือจะแอบเนียนไปเผาหนังสือของฝั่งศัตรูจากมือโดยที่เขาไม่รู้ตัวก็ยังได้ ถึงส่วนใหญ่เขาจะรู้ก็ตามนะ มนต์บทที่สาม ดีกาโปลุก เป็นมนต์สร้างภาพลวงตาที่แคนโจเม่สามารถสร้างตัวเขาเองที่มีขนาดใหญ่มากๆขึ้นมาได้ เพื่อล่อให้คู่ต่อสู้ยิงมนต์แรงๆเข้ามาใส่จะได้เบิร์นพลังใจของศัตรูให้หมดไปเลย ผลกระทบของมนต์ที่ศัตรูยิงเข้ามาโดนนั้นจะทำให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่คล้ายกับว่าพวกเขานั้นโจมตีโดนแคนโจเม่ยักษ์จริงๆ แต่ความจริงมันก็แค่ทะลุผ่านโฮโลแกรมไปหมดเลยนั่นแหละครับและแม้ว่าแคนโจเม่ร่างดีก้าโปลุกนั้นจะมีความสูงมากกว่า สี่สิบ ฟุตก็ตาม แต่แคนโจเม่ตัวจริงที่ยืนอยู่ที่เดิมด้านล่าง ก็ยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆที่อ่อนแออยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหากถูกจับได้เมื่อไหร่ก็คือสีมองแท่งกันแค่นั้นแหละครับ มนต์บทที่สี่ ดีมาบรุก เป็นมนต์ที่แคนโจเม่จะแบ่งร่างตัวเองออกมาเป็นแปดตน โดยร่างโคลนแต่ละตนนั้นก็จะมีนิสัยที่คล้ายกับตัวเจ้าของเอง ก็คือทั้งขี้กลัวและขี้ขลาด ตอนสั่งให้ไปสู้ก็เอาแต่เกี่ยงกันไม่ยอมไป ตัวหนึ่งก็บอกว่าเขาจะจับตาดูเจ้าของหนังสือไว้ให้ ให้อีกตัวหนึ่งไปสู้แทนเลย อีกตัวก็บอกว่าเมื่อเช้านี้เขายังอึไม่ออกเลย ให้อีกตัวไปลุยแทนละกัน เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอย่างนี้แหละครับ ไม่มีใครยอมไปสู้สักทีแต่เมื่อแคนโจเม่ร่างตัวจริงนั้นใส่พลังใจและความมุ่งมั่นของเขาเข้าไปแล้ว ร่างแยกทั้งหมดก็พร้อมที่จะสู้กันอย่างสุดกำลัง แถมแต่ละร่างนั้นก็ยังประสานงานและเข้าขากันได้เป็นอย่างดี และเมื่อทั้งหมดได้รวมพลังกันแล้วก็จะสามารถทำให้มนต์นี้แข็งแกร่งขึ้นมากๆอีกด้วยโดยที่ร่างโคลนจำนวนห้าร่างนั้นมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเอาชนะมนต์ระดับกีก้าโนได้ และเช่นเดียวกันร่างโคลนห้าร่างก็ยังสามารถทานต่อการโจมตีจากมนต์ในระดับดีโอกาได้เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยทีเดียว มนต์บทที่ห้า โฟซูปูโปลุกหลังจากที่ได้ดีโฟมาเจาะกะโหลกกระตุ้นพลังให้แคนโจเม่ก็ได้รับพลังมาเพิ่มทีเดียวถึงสามบทเลยด้วยกันและหนึ่งในนั้นก็คือโฟซูปูโปลุกเป็นอีกมนต์หนึ่งของแคนโจเม่ที่หลายคนอาจจะไม่รู้หรือจำไม่ได้กันนะครับเพราะว่ามนต์นี้มีการท่องออกมาใช้แค่เพียงครั้งเดียวและก็ไม่ได้มีการอธิบายอะไรเอาไว้มากแถมยังโดนมนต์อันติอย่างชินโปลุกกลบรัศมีไปจนหมดจนมนต์นี้แทบไม่ต้องใช้กันเลยทีเดียวโฟซูปูโปลุกเป็นมนต์ที่สามารถลบมนต์ของอีกฝ่ายให้หายไปได้ทว่าจะไม่ได้เป็นการหักล้างมนต์กันแต่อย่างใดนะครับแต่มนต์นี้จะมีผลไปยังสมองของศัตรูโดยตรงโดยเมื่อท่องมนต์แล้วแสงและเสียงที่ออกมาจากมือของแคนโจเม่จะห่อหุ้มมนต์ของอีกฝ่ายไว้และเมื่อเจ้าของหนังสือของฝั่งศัตรูเห็นแสงหรือได้ยินเสียงนี้เข้าก็จะมีคำสั่งโดยตรงไปที่สมองของตัวเองให้หยุดใช้มนต์หรือหยุดใช้พลังใจโดยอัตโนมัติหรือก็คือแคนโจเม่ไม่ได้เป็นคนที่ลบมนต์ให้หายไปแต่ศัตรูเป็นคนสั่งหยุดมนต์เองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยต่างหากพลังโคตรโกงเลยใช่ไหมล่ะครับความ โอ พี ของแคนโจเม่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นกับมนต์ต่อไปมนต์บทที่หกมิเรียรอโปลุกมนต์นี้เป็นมนต์ที่แคนโจเม่สามารถก๊อปมนต์ที่ตัวเองเห็นของอีกฝ่ายมาใช้เองได้โดยที่เมื่อแคนโจเม่เห็นหรือได้ยินมนต์ของอีกฝ่ายแล้วแคนโจเม่จะทำการปล่อยกลุ่มก้อนที่เหมือนกับก๊าซหนาแน่นออกไปหาศัตรูแต่ศัตรูจะเห็นกลุ่มก้อนเหล่านั้นในรูปแบบของมนต์ตัวเองและเมื่อก๊าซสัมผัสโดนเข้าศัตรูก็จะได้รับความเสียหายโดยตรงส่งไปที่สมองทำให้รู้สึกว่าโดนมนต์ของตัวเองโจมตีอยู่นั่นเองแต่มิเรียรอโปลุกนั้นจะสามารถใช้ได้แค่กับตัวศัตรูที่เป็นเจ้าของมนต์เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นแคนโจเม่จะไม่สามารถใช้มิเรียรอโปลุกก๊อปมนต์ซาเกลของกัชและมาโจมตีใส่ทีโอได้นั่นเอง และมนต์สุดท้ายมนต์บทที่เจ็ดเป็นมนต์ที่ใครหลายๆคนยกให้เป็นมนต์ที่โกงที่สุดในเรื่องและนั่นก็คืออานจันทราเอ่ยเอ่ยชินโปลุกมนต์ที่ประกอบขึ้นมาจากมนต์ทั้งหมดที่ผ่านมาของแคนโจเม่เป็นการดึงคู่ต่อสู้เข้าสู่โลกแห่งภาพลวงตาได้โดยสมบูรณ์ถึงแม้คนที่โดนจะรู้ตัวว่าโดนมนต์ลวงตาอยู่ก็ตามแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็จะไม่สามารถหนีออกจากมนต์นี้ได้อยู่ดีความสามารถของมนต์นั้นจะทำให้แคนโจเม่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้สามารถเปลี่ยนทิวทัศน์รอบข้างให้เป็นทิวทัศน์ลวงตาที่ตัวเองชอบก็ยังได้และร่างที่แคนโจเม่แปลงเป็นนั้นจะมีพลังที่เขาได้จินตนาการเอาไว้เลยเรียกได้ว่าอยากได้หมัดไฟก็จะได้หมัดไฟอยากได้สายฟ้าก็จะได้สายฟ้าและเช่นเดียวกันกับมนต์บทที่ห้าและหกที่เงื่อนไขการใช้พลังนั้นจะเป็นการส่งคำสั่งโดยตรงไปยังสมองเพราะฉะนั้นต่อให้ศัตรูปิดหูหรือปิดตาอยู่ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากมนต์ได้อยู่ดีพูดง่ายๆก็คือเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเวอร์ชั่นไม่ต้องโดนจ้องตาก็ใช้ได้นั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นกับศัตรูที่โดนมนต์นี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของทางจิตใจซึ่งเมื่อยกเลิกภาพลวงตาแล้วอาการบาดเจ็บร่างกายที่เกิดขึ้นก็จะมีผลอยู่น้อยมากๆเลยมากที่สุดก็แค่เหนื่อยล้านิดหน่อยเท่านั้นถึงแม้จะไม่ค่อยมีผลต่อร่างกายโดยตรงแต่หากใช้มนต์นี้เป็นระยะเวลานานๆเข้าแล้วก็ก็อาจจะทำให้สภาพจิตใจของศัตรูแตกเป็นเสี่ยงๆได้เช่นกันครับ แม้จะฟังดูเหมือนมนต์ชินโปลุกของแคนโจเม่นั้นเป็นมนต์ที่ไร้เทียมทานและไม่สามารถต่อกรได้ก็ตามแต่มีครั้งหนึ่งครับที่อาจารย์ไรกุมาโกโตะคนเขียนเรื่องนี้แกเนี่ยได้พูดไว้ในบล็อกส่วนตัวของแกว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถเอาชนะมนต์ชินโปลุกได้อย่างง่ายดายนั่นก็คือความสามารถ Answer Talker ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วของดิวโฟกับคิโยมาโระนั่นเองเพราะไม่ว่าแคนโจเม่จะสามารถสร้างภาพลวงตาที่ส่งตรงไปถึงสมองได้ก็ตามแต่ยังไงซะร่างจริงของแคนโจเม่ก็ยังมีอยู่ไม่ได้ไปไหนทำให้คนที่มีความสามารถอย่าง Answer Talker จะสามารถค้นพบคำตอบของตำแหน่งร่างจริงได้อย่างง่ายดายและโจมตีใส่ร่างจริงนั้นได้นั่นเองถึงแม้ว่าชินโปลุกจะสามารถเปลี่ยนมนต์ที่โจมตีเข้ามาให้หายไปได้แต่กับวัตถุที่ไม่มีสมองอย่างก้อนหินหรือขีปนาวุธอาวุธปืนนั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของมนต์และสามารถนำมาใช้โจมตีได้นั่นเอง และนี่ก็เป็นพลังทั้งหมดของแคนโจเม่ปีศาจที่มาตอนแรกเนี่ยเรียกได้ว่ากระจอกที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้แต่ตอนสุดท้ายกลับมาได้มนต์ โอ พี มาทำให้เก่งแบบสุดๆเหมือนกันและก็เหมือนเดิมครับใครที่ชื่นชอบกัชเบลและใครที่อยากเห็นมนต์ของตัวละครตัวไหนกันอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกับผมไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของปีศาจตนต่อไปกันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมมิสเตอร์แรบบิทกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ